9. เวยยาวัจกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเวยยาวัจกะเถระ พระเวยยาวัจกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า 51 ได้มีการประชุมใหญ่ แห่งพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี ข้าพเจ้าได้เป็นไวยาวัจกร ขวนขวายในกิจทุกอย่าง 52 ข้าพเจ้าไม่มีไทยธรรมที่จะถวาย แด่พระสุคตผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ มีจิตผ่องใส ได้อภิวาทพระยุคลบาทของพระศาสดา 53 ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำความขวนขวายไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งความขวนขวาย 54 ในกัปที่ 8 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระนามว่าสุจินนติยะ สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7ประการมีพลานุภาพมาก 55 คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทา4 วิโมกข์8 และอภิญญา6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระเวยาวัจกะเถระ ได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ เวยาวัจกะเถราประธานที่ 9 จบ